สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เก่าครับผม <laughs> พ้อกับผมคือเก่าครับตอนแลงเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องครับ มื้อนี้เราก็ไปตลาดมากันห้างไปยามมาก็ได้ไส้ครับพี่น้อง ไส้หมูไส้ตันครับไส้อ่อนโอ้ยเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อครับ ได้มาแล้วเราก็มาล้าง ล้างใส่เกลือใส่นั้น แล้วก็มาต้มครับก่อน ใส่ใบตะไคร้ใส่หยังพวก บักขี้ใบขี้หูด ตะไคร้ครับ แล้วค่อยมาย่างครับต้มสุกแล้ว มันจะออกรสชาติแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้องอุ้ย นั่นนะพี่น้อง มาผักเขาก็ได้แตงถั่วครับ นี่เขาเอิ้นสะระแหน่บ่ครับนี่ นี่ กินกับครับ น้ำจิ้มแจ่วครับโอ้ยแจ่วส้มแจ่ว รสเด็ด แดงครึ่งครับพี่น้องโอ้ยฮ้อนๆอยู่เด้อพี่น้องนี่ ฮ้อนเลยครับ อ๋อ เอ่อโอ้ แยกส่วนกันครับพี่น้อง โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เอาตกละ ครับพี่น้องอืม อืม ย่างมันคำก่อนพี่น้อง ต้องย่าง มันกรอบๆ มันกรอบกว่านี้จะโอ้เขาทาแล้วครับ เหนียวเขาทาแล้ว เอาพี่น้อง โอ้ยง่ายตัวๆเลย เอาส่วนกรอบๆครับ นี่ กรอบกรอบ มา ได้ทีเลยเนาะ อืมน้อง อืมยังไงเนาะ ครับพี่น้อง อืม อุ้ย เนาะ มันมันนี่เหมือนกัน โอ้ยน้ำไหลออก อ่าเดี๋ยว เอาครับ อืม กันเย็นมาอยาก หยาบๆเด้อต้องกินให้น้ำร้อนครับพี่น้อง อ้ายแมงวันน่ะ คำแล้วก็ยังกัน หลายอยู่เนาะพี่น้อง โอ้ สำนีเนาะพี่น้องเนาะคำนี่แรกนี่ครับ คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ฝากติดตามคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปของบ่าวเปี๊ยก เฮ็ดใหม่ๆเด้อครับพี่น้อง ขอ ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่รับชมคลิปของบ่าวเปี๊ยก ที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ คลิปนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ